สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลง ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ออฟพามาชม รถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จอดอยู่ที่โกดังบางนา นะครับ คันนี้จะเป็น สี่ ประตูนะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ Hilux Revo นะครับ นี่ อันนี้มันจะมี ตัวแคลรี่บอยเป็นกระดองเต่าข้างหลังด้วยนะครับ ลูกค้าใช้งานไม่ใช้งานเอาออกหรือไม่เอาออกเนี่ยเราเอาไปกับตัวรถก่อน นะครับ เราไม่มีการถอดเก็บวงเก็บไว้นะครับ อะไรที่มันติดรถมานะครับ ลูกค้า ได้ ไปเนี่ย เราให้หมดนะครับสำหรับคันนี้ที่ออฟอยากมาให้ลูกค้าดูก็คือมันเป็น สองจุดแปด จี นะครับ เลขไมล์ไม่ข้าม หนึ่งแสน นะครับผม สำหรับคันนี้นะ จะ พาชมด้านหน้านิดนึงนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ เอกลักษณ์ สองจุดแปด อยู่แล้วนะครับ นะครับ มีไฟ daytime นะครับ มีไฟ daytime มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟจะเป็นตัว โปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับผมนี่เหมือนเดิมเลย นะครับ ไฟทะเบียนสวยนะครับ สามสี่ ซื้อหวยได้นะครับ ยังไม่ซื้อไม่ว่าเอาเลขทะเบียนไปซื้อหวยก่อนก็ได้นะครับ ถูกหวยแล้วมาค่อยมาซื้อรถกับออฟนะครับ นี่ อันนี้นะครับสวยงามยิบๆเลยนะครับ สองจุดแปด นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึง นะครับ นี่เป็นตัว G นะครับ นี่เป็นตัว G นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ กันชนหลังไร้ริ้วรอยนะครับผม ตัวนี้มีอ่าตัวนี้เป็นแคลิบอยมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ แล้วก็มี ไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างนะครับ ด้านในจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมนี่ ปึ๊ดเลย ไม่ต้องเอามือก้มไปอีกแล้วนะครับ ปรับได้ที่ปลายนิ้วนะครับ เป็น push start นะครับ นี่นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้เนาะ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับมีแอร์ตอนหลังนะครับให้หนึ่งจุดนะครับ เย็นฉ่ำกันนะครับนี่ยกของหน้ายกเบาะขึ้นนะครับ เพื่อใส่ของที่บางทีอาจจะต้องไว้ในรถนะครับ แต่ว่าเป็นทรงสูงนะครับ เราก็ต้อง พับเบาะขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้รถกระบะนี่ เบาะเบอะนี่พับเพิบเป็นเหมือนรถเก๋งเลยนะครับ อึ๊บเอาละ คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับ นี่ปี สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับผม เช่นเดิมครับลำดับที่หนึ่งเป็นบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ดูเลขไมล์ซีเลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ เราตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะครับ ซื้อกับออฟเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีทุกอย่างที่ลูกค้าร้องขอนะครับ ประวัตินะครับ ลูกค้าจองเราเอาประกัน ไปเคลมด้วยนะครับ คือเคลมเคลมร่องรอยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ เราก็จะมีประกันไปเคลมให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆเราไปเก็บงานให้เองนะครับ ประกันตีต้องเคลมนะครับ เราเคลมให้ลูกค้านะครับ เราก็ไปเคลมในอู่ในเครือของเรานะครับ เสร็จแล้วกลับมา detailing detailing ก็คือ ล้างภายในภายนอก ขัดเคลือบ ห้องเครื่อง เราล้าง พ่นน้ำยาให้อย่างดี คือออกไปครับ นึกว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ วันที่ลูกค้ามาดูกับออฟอะ เป็นแบบอย่างเงี้ยครับ เรียวๆเลยนะครับ เราให้ดู เพราะว่าเราไม่ได้ มีการอาบนงอาบน้ำนะครับ ไม่ได้มีการ ขัด ตัวรถไว้รอลูกค้านะครับ เพราะว่าจริงๆก็อยากนะครับ อยากทำความสะอาดอะไรเงี้ย แต่ว่ารถ รถมันค่อนข้างเยอะนะครับออฟเลยก็ ต้อง บางทีลูกค้ามาดูรถก็อาจจะต้องอธิบายนิดนึงนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมไม่ไม่มีกอชนหนักน้ำท่วมไม่มีนะครับน็อตไม่ขยับนะครับเนี่ยครับมันเป็นเหตุผลที่ลูกค้าได้เชื่อใจนะครับผม ว่าออกรถกับทาง ออฟนะครับรถดีเด็ดนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า รถมีที่มาที่ไปยังไงมีประวัติอะไรยังไงนะครับกับเลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับคันนี้นะครับผม คันนี้นะครับ พิเศษกว่าตัว สองจุดสี่ ก็เป็นเกี่ยวกับระบบ Cruise Control นะครับ Cruise Control เข้ามาเวลาที่ลูกค้าขับรถเดินทางไกลๆก็อาจจะมีเมื่อยขานะครับเรากำหนดระยะ แล้ว กำหนดความเร็วเราก็ปล่อยขาที่เป็นคันเร่งได้เลยนะครับประคองกับตัวเบรกไว้เฉยๆนะครับลูกค้าอยาก cancel มันก็กด กดเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเราโล่งๆแล้วเราอยากเพิ่มความเร็วก็อยู่ที่นิ้วอย่างเดียวครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆความเร็วกดปึ๊บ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 นะครับเลขไมล์ก็ ตัวไมล์ความเร็วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ที่ ความต้องการของเราว่าอยากให้วิ่งเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่เหมาะจะใช้ในเมืองนะเพราะว่า บางที รถติดๆนะครับมันกด cruise control บ่อยๆกลายจากจากที่เราไม่เมื่อยขาเป็นเมื่อยมือแทนนะครับ ปึ๊บอ่าคันนี้ สวยๆนะครับไหนไปดูห้องเครื่องนี้ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ออฟสตาร์ทเครื่องไว้แล้วนะครับ ปึ๊บ อ่าห้องเครื่องเช่นเดิมครับ เครื่องแห้งๆไม่มีน้ำมันเครื่องซึมนะครับ อ่าน็อต นะครับนี่ นะครับโชว์เลยนะครับ นี่นะครับน็อตข้างนะครับ แต่คันนี้คันนี้ออฟแจ้งเลยว่ามีการถอดน็อตอ่าฝากระโปรงเพื่อทำสีนะครับเก็บสีก่อนที่เขาจะจะส่งมอบคืนให้ออฟเนี่ยอาจจะมีการถอดฝากระโปรงเก็บสีนะครับแต่เป็นอ่าตัว ฝากระโปรงแท้ของโตโยต้านะครับมีแผ่นความร้อนนะครับ มีสติ๊กเกอร์นะครับเป็นฝากระโปรง ของโตโยต้าเลยนะครับน็อตเม็ดอาร์คน็อตอะไรอยู่ครบนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เขาถอดอาจจะมีการเคลมเช่นอาจจะโดนสะเก็ดหินแล้วเขาเคลมก่อนส่งมอบนะครับอันนี้เราแจ้งลูกค้าไว้เลยนะครับอันนี้เรื่องความสบายใจนะครับบอกหมดครับคันไหนแกะคันไหนถอดคันไหนเคลมนะครับผมแจ้งหมดนะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยแก้มเดิมนะครับแก้มเดิม นะครับผมสติ๊กเกอร์บาร์เดิมนะครับไม่มีทำสีแน่นอนนะครับ อันนี้เราแจ้งลูกค้าไว้เลยนะครับ เราซื่อสัตย์ซื้อความสบายใจเลยนะครับว่าลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้หรือสนใจคันนี้คันนี้มีถอดฝากระโปรงเก็บงานนะอ่าครับผมแต่ว่า อย่างอื่นก็คือมันไม่มีผลกับการใช้งานนะครับต้องบอกกับลูกค้าอย่างนี้เลยนะครับไม่มีผลกับการใช้งานนะครับลูกค้าซื้อรถไปเพื่อ เอาไว้ใช้งานนะครับตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีผลเราขอแค่มันเป็นของเดิมของโรงงานนะครับอาจจะถูกถอดเพื่อเก็บรายละเอียดตรงนี้ ก็แจ้งให้เลยนะครับ ว่าคันไหนมีถอดคันไหน ไม่แกะนะครับ เราแจ้งหมดครับ แม็กนะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางเป็นปีสองพันยี่สิบสองนะครับหน้าหลังปกติเลย นะครับ คานเดิมนะครับคานเดิม อาน็อตไม่มีถอดนะครับนี่รูดให้เลยมึกไม่มีถอดนะครับสติ๊กเกอร์หม้อน้ำเดิมของโรงงานแน่นอน มาร์คเดิม มาร์คถอดตัวหม้อน้ำเดิมนะครับรับประกันไม่มี การชนแน่นอนนะครับ โครงเดิมนะครับ นี่เม็ดอาร์ค คานอยู่ปกติเลยนะครับนี่เท่ากับคันนี้มีถอดฝากระโปรงนะครับอาจจะอาจจะเก็บสีครับอย่างที่ออฟบอกนะครับอาจจะเคลมก่อนที่ที่เขาส่งคืนเราแต่โดยรวมแล้วครับ สวยงามนะครับนี่ด้านหลัง นะครับ บอกก่อนเลยว่ามันไม่มีผลกับการใช้งานนะครับเราดูที่เครื่องยนต์โครงสร้างคัสซีนะครับช่วงล่างเป็นหลักนะครับในการที่เราจะซื้อรถกระบะนะครับอันนี้ออฟแนะนำนะ เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เจ้า Revo ตัว สองจุดแปด จี สี่ ประตูขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับออฟเปิดราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ไม่มีแวต ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับซื้อกับออฟไม่มีแวตนะครับ ได้รถที่ตรวจสอบคุณภาพได้ตรวจสอบเลขไมล์ได้ตรวจสอบประวัติได้ตรงไหนถอดบอกตรงไหนไม่ถอดบอกนะครับ อันนี้เราเปิดใจกับลูกค้าอยู่แล้วนะครับเน้นย้ำนะครับเราซื้อรถไว้ใช้งานนะครับเราดูปัจจัยสำคัญก็คือเครื่อง ช่วงล่างห้องโดยสารนะครับนี่อันเนี้ยระบบบุงระบบเบรกเนี้ยเราเราจะเป็นปัจจัยที่ใช้ กับการที่เราจะต้องใช้รถประจำนะครับ อ่าคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้แต่ออฟ เน้นว่าถ้าลูกค้าสนใจไปซื้อสดอ่ะคุ้มนะครับอ่า ถ้าสนใจ ติดต่อออฟได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ โทรก็ได้ไลน์ก็ได้ให้ส่งข้อมูลก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่าให้ส่งข้อมูลก็ยินดีนะครับ นะครับ สอบถามได้นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าผมเข้าใจ นะครับการเลือกรถสักหนึ่งคันหนึ่งก็ต้องมีข้อมูลนะครับ ถ้าสนใจคันนี้อย่าลืมนะครับติดต่อมาเดี๋ยวออฟทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ